สวัสดีครับวันนี้อยู่กับโจ้ที่ปรึกษาการขายโตโยต้า1988 กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้โจ้จะพามาชมนะครับผมตัวตอนเดียว 4x4 แต่ง GRS รอบคันเลยนะครับผม คันนี้นะครับผมพิเศษตรงใส่ล้อแม็กขอบ 20 นะครับผมยาง 33 ลาด้าเนาะตัวนี้จะเป็นยาง oversize นะครับผมเดี๋ยวโจ้จะพาชมนะครับผมว่าคันนี้ตอนเดียวคันนี้แต่งอะไรเข้าไปบ้างนะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลยครับผมด้านหน้านะครับผมแปลงหน้า GRS แล้วนะครับผมใส่โลโก้ Toyota เป็นสีเงินนะครับผมแผ่นกันกระแทกสีเงินเนาะ ด้านหน้านะครับผมกระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว GRS เลยนะครับ เปลี่ยนไฟเป็น bi-beam LED รมดำแล้วนะครับผมตัวนี้พร้อมกับตัวแก้มนะครับผมด้านข้างเพื่อรับกับซุ้มล้อตัว GRS เนาะตัวนี้เลยครับผม เมื่อกี้นี้ผมบอกให้ฟังคร่าวๆก็เป็นยางตัวนี้เลยกับล้อแม็กตัวนี้นะครับผมเป็นล้อแม็กขอบ 20 นะครับผมยางลาด้าเนาะ ตัวนี้เป็น ยาง oversize นะครับผมตัวนี้ ยาง oversize ยาง 33 พอใส่ล้อแม็กขอบ 20 ยางตัว oversize ตัวนี้แล้วนะครับผม จะ ต้องใส่ชุดโช้คนะครับผมพร้อมกับปีกนกเนาะ แล้วก็มีดอกเพลาหน้าด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ลอง 3 นิ้วนะครับ ชุดโช้คก็จะเป็นแบบนี้เลยเป็นชุดโช้ค Profender เนาะพร้อมกับปีกนกนะครับผม Profender ตัวนี้จะเป็นรุ่น mono นะครับผมด้านหน้า mono ด้านหลัง mono เลยนะครับสปริงตัวเดิมนะครับ นี่จะเป็นสีดำตัวเดิม จะเปลี่ยนโช้คนะครับผม ซุ้มล้อก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม แล้วก็ตัวหนังสือตัวนี้ก็เปลี่ยนแล้วนะครับผม กระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำเงาแบบนี้นะครับ หนังสือดำเงามือเปิดนอกยังไม่ดำเงานะครับผมแต่สามารถเปลี่ยนเป็นดำเงาได้ถ้าลูกค้าชอบนะครับผมบันไดข้างใหม่นะครับผมเป็นตัว V2 นะครับตัวนี้ จะเหมือนตัว V1 แต่ว่าสั้นกว่านะครับผมราคาก็ถูกกว่านะครับ โอเค ภายในครับผมภายในตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผมเก็บดำด้ายแดงเนาะเบาะดำด้ายแดงตัวนี้เลย หัวหมอน GR ปะให้แล้วนะครับผม เจาะรูตรงกลางให้แล้วนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับผม พวงมาลัย GR นะครับผมตอนนี้เปลี่ยนทั้งวงเนาะแล้วก็ใส่ตัว UGR ให้ด้วยนะครับผมตัวนี้เท่มากๆเลย นี่ครับสเปค ภายในก็จะแบบว่าพอจับแล้วก็จะ แน่นกระชับอยู่ครับผมเวลาวงเลี้ยวก็คือแบบ ได้ นี่ครับฝั่งนี้ก็คนนั่งเนาะ เป็นเกียร์ออโต้ก็จะ ภายในก็จะอยู่ประมาณนี้ครับผมนี่จะเป็นประมาณนี้มีที่รองแขนนะครับผมมีโหมด Eco Mode กับ Power Mode นะครับผมเกียร์จะเป็นออโต้6 speed นะครับ หน้าจอมีระบบ Apple CarPlay Android Auto แล้วนะครับผมเกียร์ก็เป็นแบบปรับมือเนาะเป็นแบบ manual มีตัวขับ4แล้วนะครับผม ขับเคลื่อน4ล้อ ล้อหน้าล้อหลังตัวนี้ลูกค้าสามารถปรับได้ด้วยนะครับ ที่ใส่ USB นะครับผมตัวนี้ก็จะมีเหมือนกันนี่ที่ใส่ USB 1จุดนะครับผมพร้อมกับตัว แปลงหัวแปลงลูกค้าสามารถ เปลี่ยนใส่เข้าไปได้นะครับผม คันนี้ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม เข้าไปด้านข้าง นี่ครับเข้าไปด้านหลัง ข้างหลังก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมจะ แปลงหลัง จะใส่กันชนท้ายแล้วนะครับผมของตัวไลโน่เนาะกันชนท้ายนี้จะมีไฟด้วยนะครับผมส่องป้าย ทะเบียนนะครับผม แถมใส่ชุดลากจูงกับห่วงโอเมก้าได้ด้วยนะครับผมตัวนี้จะนิยมใส่กับตอนเดียวมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าเข้ากับตัวตอนเดียวที่สุดแล้วนะครับผมพร้อมกับตัวหนังสือสีดำนะครับผมพร้อมโลโก้เพจ GR Sport เข้าไปแล้วนะครับผมติดกล้องมองหลังเข้าไปด้วยนะครับผมทะลุออกจอเดิมเลยนะครับผมกล้องมองหลังตัวนี้ นะครับโอเค เปลี่ยนไฟหลังไปแล้วนะครับผมเป็น LED หมายเลข3เนาะตัวนี้ก็จะเป็นหมายเลข3ชัดมากนะครับผม สวยงามที่สุด ชอบครับตอนเดียว คันนี้สามารถใส่คอกได้นะครับผมเป็นคอก Outlander สีดำนะครับผมตอนนี้จากทรงออก ถ้าใส่แล้วก็ทรงออกมาเท่สปอร์ตนะครับผมรับกับตัวรถดีมากๆเลยนะครับลูกค้า โอเคครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมตอนเดียว 4x4 นะครับผม คันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 801,000 บาทนะครับผมยังไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งเนาะถ้ารวมอุปกรณ์ตกแต่งเข้าไปก็จะบวกอีกประมาณ 200,000นะครับผมบวกอีก 200,000 มีชุดโช้คให้มี ล้อแม็กขอบ 20 ให้นะครับผมชุดโช้คก็เป็นชุดโช้ค Profender เลยปีกนกก็มาพร้อมเลยครับผม โอเคครับ จะประมาณนี้นะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถติดต่อโจ้ได้ที่ลิงก์โปรไฟล์หน้า TikTok เลยนะครับผมวันนี้โจ้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ